สบายดีป้าลุง เราหาก็ออกมา ตอนนี้หาก็สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ออกมาแล้วป้าลุงเอ้ย หาก็เลิกงานพักเที่ยงกินข้าว กินข้าวเช้าเดะ บ่แม่นว่ากินข้าวอันนั้น กินข้าวเช้า เพราะว่าข้าว เพราะว่าอยู่พี้น่ะกินข้าวสองคาบ แต่ถ้าไผแบบอดข้าวบ่ได้แบบย้านเจ็บท้องเจ็บหยังก็ไปกินก่อนก็ได้เวลาเข้างานนะ กินก่อนก็ได้ เมื่อคืนนี้ไปกั้นหอยมา ขังไว้ แล้วพี่เพิ่น แล้วพี่เพิ่นให้มาเก็บหมากหุ่ง มาปิดหมากหุ่งไปตำ หาก็พักเที่ยงป้าลุงเอ้ย อืม อ้ายเพิ่นพาไปเยี่ยงหน่อไม้ว่า หน่อไม้ก็ไปเยี่ยงเดะทางพี้ เพราะว่า <laughs> กลางวันมันเฮ็ดเวียก เพราะกลางวันเราเฮ็ดเวียกเด้ กลางคืนก็ต้องไปเยี่ยงเอา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาป้าลุงเอ้ย นกหนูก็หลาย จักหน่อยยามเกี่ยวข้าวนี่สิหลายหนูว่าซั้น พริก อื้อ พริกก็มีบักกล้วย บักกล้วยน่ะหลาย นี่บักหุ่ง นี่กกหนึ่งนี่คือกกหลายหลายนะกกหนึ่งน่ะ เออ นี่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  เห็นแต่ตัวลุ่มตัวเทิงบ่เห็น <laughs> โอ้ย หมากหุ่ง หมากหุ่งมันพันธุ์น้อยบ่ได้เป็นจั่งใดคือหมากน้อยแท้ มันหมากน้อย เจ้าว่าแม่นพี่เลาต้มให้ ต้มท่าแล้วบ่จักหอยก็ได้ หากน้องมอสบ่ทันต้ม อื้อ หอมบัว เมื่อคืนนี้นอนห้องคืนแรกก็ โอ้ย ยุงกิน สิเว้าบ่ ยุงกินแบบอันนั้นเลย นอนบ่ได้อิหยังเลย ยุงกิน ปิดมาแล้วบักหุ่ง สองหน่วย ปึ๊ ตอนนี้สิออกมาเฮ็ดกินแล้วป้าลุงเอ้ย เมนูเที่ยงตำบักหุ่ง พี่เพิ่นต้มท่าแล้วจักหอย เมื่อคืนนี้ก็สิบ่ได้กางมุ้งเพราะว่าวานค่ำวานซักมุ้งมันบ่แห้งก็เลยบ่ได้กาง นอนบ่หลับเบิดคืน ลุกมาตื่นมาห้าโมงห้าโมงกว่าตั้งนาฬิกาปลุกไว้ห้าโมงลุกมานอนบ่อิ่มเดะเพราะว่าบ่ได้นอนเมื่อคืนนี้หลับไปอีกรู้เมื่อรู้เมื่อมาอีกพอดีไปหกโมงสี่สิบเจ็ดพอดีเลยฟ้าวเข้ามุ้งเลยฟ้าวเข้าเข้าอั่นหม้องเฮ็ดงาน บ่ได้สวดหน้าเข้าไปบ่ฟ้าวสมหมูอืมเอ้าอ้ายเพิ่นบ่ได้ออกนอกติซั้นเห็นรถเพิ่นจอดอืม
อยากซื้อก็บ่ซื้อ
หากะหากะมาฮอด
เขาบ่ฮู้นำเฮาดอกชีวิตอยู่เป็นแดนไกลก็รอดแต่บ่ต้องเอามาวุ่นวายนำมีแต่หาเอาใหม่
อยู่ซะก่อน
บ่ได้ออกนอกบ่มื้อนี้
เฮ้ย
เจ้าแหละ
จับอันเบิ้ง
เนาะ
คนเก่ามันก็คือเก่า
ให้พี่ ตำหุ่งสู่กินบ่ลุงเอ้ย
คนก็เคยอยู่
มันอ้วนอยู่ซะพี่หอยนะพี่
บ่
ฮะ
อือ
ไว้เดินแจ้ง
บ่อ้วน <laughs>
ไว้เดินแจ้ง
ไปสอดแจ้ง
ไว้เดินแจ้งมันยังเห็นแล้ว
หอยนั่นแจ้งบ่
ไว้บุจักนอนมันจอย
บ่ว่าดอกบ่ว่าดอกอยากฟ้าลูกฟ้าเมีย
พอแล้ว
ปลาโตบ่ลุงเอ้ยล้างแล้วบ่ผักนี่
เขาดีกว่า ตามไปแล้ว
เก็บเอาใบอันนั้นมาขึ้นเลย
อย่าเพิ่งไปเอาลูก
มามาบ่ลุงเอ้ยกินข้าวข้าวเที่ยงหรือกินข้าวบ่าย
ข้าวกินข้าวเที่ยงเจ๊สิว่าเที่ยงหรือว่าเช้าแหละข้าวเช้าก็เป็นข้าวเที่ยงกันเอามาโตดเอาพักกันน้ำคือเก่ารถคือเก่าอยู่อะไรนี่มาเด้อเนี่ยกินข้าวฮะเอ้ย
เที่ยงเลย ตีน
มามาบ่ลุงเอ้ยกินข้าว
นี่แหละทิพข่าวลูกละ
ข้าวปุ้นนะเอา
ลูกละ
ข่าวเดี๋ยวพลอย
นึกว่าเพิ่นถือมุ้งไปใช่ได้เมื่อคืนนี่
หืม
เรียกว่าถือเป้ <laughs> โอ้ยเด้อแซ่บๆนำกันบ่ลุงเอ้ย
มันอันน่ะได้ฮะ
หึ
สิว่าจะได้ติ๊บข้าวติ๊บนี่มันอันน่ะได้เป็นข้าวเย็น
นี่
ข้าวฮ้อนลูกพี่เอาไปเราร้านเอิร์ดลูกพี่เอามาส่งหรือเปล่าจ๊ะเอาลิ้นข้าวมาส่งกับบอกเพิ่นนี่ โอ้ยฮ้อนเด้พัดลมกับบ่เปิด เปิดในหน้าคุณพัว
บุญ นี่บ่
ใส่ในใส่ในสิมาแรงสิให้เงินดอก
อืม พอจะกินเหล้า
อืม มันต้องเอาเงินแลกให้ผัวขาด
อืม
นัด นัดตั้งเลยนี่ตั้งวงเลย
มีนงมีหนัดอีกเด้เดี๋ยวนี้มันธรรมดาเด้
อ๋อ ออกออกเราเรื่องออกฉันก็
ขาไก่เด้อ
เอาเรื่องอะไรมีนัดแล้ว
บอกขาไก่เด้อ
ข้าไก่ว่าวัดเอาไปกินน้ำแหน่เต็ม
ขาไก่เด้อ หาของแก้มเด้อ พี่เออเออ ใจ ไก่ตัวนั้นก็ต้มจากมื้อนะ บ่ได้กินครับอ่ะ
พักกันสลัด ลูกเน่านี่หน่อยเด้อ เบื่ออย่างเดียวเด้อ เบื่อแมงวัน
ไปไหนผมมีเนาะ
อยู่ในบ่มีบัดหอน อยู่นอกมีวันแบบพอหนังนี้ นับเข้ามาเด้อหำ
อืม
ห่างไกลแล้ว คือบ่แซ่บอะตำ
แจ๊บ
อย่างหัวหอยอย่างดีอย่างมันแสบ ได้
นั่นเพิ่นสิแซ่บ
มันจะไหนมันเนาะมันมาใส่วะ
อืม จ้ะ
ถือร้ายแล้วไปยัง
เพิ่นสิแซ่บนะฮะ อืม
เฮ็ดแล้วนางไปตักอันนั้นได้ ใหญ่ๆมันนะ
เผ็ดเนาะค่ะ
อะไร มาตักพริกยังบอกมารู้รู้ยังวะ
มันบอกเลือกเนาะ
เออเคยเพียงแอวนี่ ลุยไปรถ
ลงอะไรฮะบอก
เฮ้ยเราปากมันหลอกเลยทอดทอด ได้
น้ำสั้นลงแล้วเลิกแล้วว่ะ
อืมมาเหลือ
บ่ลงแล้วมันเลิก
น้ำตื้น
ถึงตายังเดือดบอกกันยังหยาดน้ำ
มันคืนนี่ไปนอนไปคืนยุงเห็ดเสร็จบ่
น่าผมบอกมึงแล้ว
โมงเลยจะเอาไปคือบกลางค่ะ
ตากไว้
ยังบ่ทันไป มันประกามก็แห้งแหละ มันบอกไป
มันจะเป็นหยัง กลางก็แห้งหมดแล้ว
เอาไป
พัดลมเด้เอ้ยยากันยุงไปจูดให้มันตาย ยุงมันลายเด้อ บ่คือแถวนี้เด้
ลุกมาหาโมง นั่งไปนอนนอนหนึ่ง ตื่นไม่ไปนี่ หกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีตายแล้ว ตื่นก็ตื่นทันเวลาเลย
โอ้ย แสบปากดิ ปากเปื่อยดาวพวกเนี่ยเลย
ปลาเปื่อยปะ
อืม
กินมาเพื่อเรียนนะ เกือบมันทอด
ได้
มันดักเลย
เห็ดมันเยอะอยู่กับไปสิสด ให้แบบเอาบัวมาให้สด งามๆนะ